ฮะ จริงเหรอคะคุณปลาไปเจอคุณไทยที่ไหนคะ
ที่สวนสาธารณะเมื่อเย็นวานค่ะ พี่ไทย ตอนนี้พี่ไทยลำบากมาก สภาพเหมือนคนจรจัด ร่างกายทรุดโทรมมอมแมมจนปาจำแทบไม่ได้เลยค่ะ เขาวิ่งหนีปา แต่ปาก็ขี่จักรยานตามหาเขาจนมืด แต่เขาก็หนีไปไหนไม่รู้
โอ้
ปาว่าปาจะบอกคุณอาค่ะ เพราะยังไงพี่ไทยก็เป็นลูกคุณอา คุณอาตัดเขาไม่ขาดหรอกค่ะ นี่คุณอาตื่นหรือยังคะ
ฉันไม่เคยมีลูก
แต่ว่า
มันเป็นคนประกาศตัดพ่อตัดลูกกับอาเอง เพราะฉะนั้น มันจะไปตายโหงตายห่าที่ไหนก็เรื่องของมัน กุ้งอยู่ไหน ไปตามกุ้งมาสิ
เออ คุณเออคุณคุณกุ้งยังไม่กลับค่ะ
อะไรนะ ปานึกว่าเขากลับดึก
แล้วทำไมถึงไม่โทรไปถาม มัวทำอะไรกันอยู่
คุณอาคุณท่าน
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ